ที่สไลด์นะคะ นี่ก็คือเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานก็คือผู้คนไปอาศัยอยู่บริเวณไหนจำนวนมากก็เพราะว่า มันขึ้นอยู่กับอะไรอ้าวอ่านพร้อมกัน ขึ้นอยู่กับปัจจัยทางไหนคะ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ทางภูมิศาสตร์อย่างเช่นลักษณะอะไร เป็นภูเขาหรือเป็นที่ราบสูงหรือเป็นที่ราบลุ่ม ลักษณะ หนาวหรือร้อนหรือเย็นหรือฝนตกชุกหรือ ทรัพยากรธรรมชาติซึ่งเราเรียนไปแล้วอันนี้ทบทวนนิดหนึ่งว่าเอ๊ะทำไม จังหวัดนี้ กรุงเทพทำไมมีผู้คนอาศัยอยู่เยอะเลยหนาแน่นมาก ทำไมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีผู้คนอาศัยอยู่น้อยเพราะอะไร อย่างเช่นบริเวณนี้ ลักษณะภูมิประเทศเป็นอะไรคะเป็นภูเขาสูงเป็นที่สูงนะคะ ก็มีภูเขา นะคะบางที่ก็จะเป็นอะไรอันนี้ทางภาคไหนลองเดาที่ภาคไหน เก่งมากบริเวณนี้จะเป็นภาคเหนือใครชอบอากาศเย็นๆนะคะชอบภูเขาเยอะๆก็ไปอยู่ทางภาคไหน ไปอาศัยอยู่ทางภาคเหนือ ใครที่ชอบอยู่ติดแม่น้ำมีลุ่มแม่น้ำเยอะก็ไปอยู่ที่ไหนภาคไหน ภาคอะไรคะ ภาคกลางนะคะใครที่ชอบติดชายฝั่งทะเล ไปอยู่ภาคไหน ก็ไปอยู่ภาค
ใต้
ใต้ไปอยู่ภาคใต้นะคะ อ้าวภาพนี้ถ่ายว่าเป็น ชุมชนที่เขาอาศัยอยู่ภาคอะไร
ภาคเหนือ
เอาใครจะตอบยกมือเอาคนแรกเลย
ภาคเหนือ
ภาคเหนือสังเกตจากอะไรคะ
ภูเขาครับ
มีภูเขาเยอะอากาศภาคเหนือนี่เป็นอากาศลักษณะแบบไหน
หนาวครับ
อากาศหนาวเย็นนะคะอากาศหนาวค่อนข้างเย็นค่อนข้างหนาวนะคะ อากาศจะไม่เหมือนคนอื่น ทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญก็คืออะไรคะ คืออะไรคะ ทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญก็คือ
ภูเขา
ป่าไม้จะมีป่าไม้เยอะดังนั้น คนทางภาคเหนือเนี่ยมีป่าไม้เยอะมีต้นไม้เยอะดังนั้นเครื่องเรือนทุกอย่างส่วนใหญ่แล้วบ้านเรือนทุกอย่างบ้านเรือนแล้วก็เฟอร์นิเจอร์หลายๆชิ้นหลายๆอย่างจะประดิษฐ์หรือทำด้วยอะไร
ไม้
เก่งมากจะทำด้วยไม้เพราะเขามีไม้เยอะเพราะทรัพยากรที่สำคัญก็คือไม้ตรงนี้ยังไม่ต้องบันทึกอะไรนะคะเป็นการทบทวนนะคะ ถ้านักเรียนต้องการอยู่ มีแม่น้ำมีที่ราบลุ่มทำการเกษตรนะคะ นักเรียนจะไปอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ภาคไหนอยู่ภาคไหนมีแม่น้ำเยอะๆอยู่ภาคกลางอยู่ภาคกลางนะคะภาคกลางก็จะมีแม่น้ำลุ่มแม่น้ำเยอะเอ๊ะถามว่าภาคกลางเนี่ยฝนตกชุกไหม ฝนตกชุกน้ำจะหลากดังนั้นบ้านเวลาเขาสร้างบ้านเขาจะสร้างแบบไหน แบบไหนคะเอาหนูส่งไมค์ให้เพื่อนเลยคนที่ตอบ หนูตอบเลยครับตอบเลยครับ คนต่อไปเลยครับ
สูงสูงครับ
บ้านเลยจะ สร้างด้วยไม้แล้วก็ใต้ถุนจะเป็นอย่างไร สูงบ้านสองชั้นก็จริงชั้นล่างมีไหม
สูง
ไม่มีปล่อยโล่งปล่อยโล่งใช่ไหมคะเพื่อให้อะไร
นี่ ครับ
ให้น้ำมันไหลลอดผ่านไปได้น้ำจะได้ไม่ท่วมไม่เช่นนั้นน้ำท่วมก็จะท่วมทั้งชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองใช่ไหมครับ นะคะ ภาค บ้านก็จะเป็นสองชั้นแบบนี้ เพราะว่าป้องกันน้ำท่วมป้องกันน้ำท่วมนะคะ คนภาคกลางเนี่ย คนภาคกลางเมื่อมีสภาพ อากาศ ฝนตกชุกนะคะมีแม่น้ำเยอะ อาชีพที่สำคัญคืออะไร ก็คืออะไร อาชีพมีแม่น้ำมีแม่น้ำ อาชีพเกษตรทำไร่ทำสวนใช่ไหมคะดังนั้นใครที่ชอบ คนที่ชอบอยู่ แถวภาคกลางก็จะประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรนะคะทางด้านการเกษตรนะคะเห็นไหมทำนาทำไร่ทำสวนเพราะว่าฝนตกชุกที่ราบมีที่ราบลุ่มดินก็อุดมสมบูรณ์นะคะ ใครที่อยู่บริเวณ นะคะอีกภาคหนึ่ง ที่ค่อนข้างจะแห้งแล้งมีอยู่ภาคเดียวตอนนี้ ก็คือภาคอะไรคะ ภาคอะไรครับ ภาคอีสานภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียง
อ่านครับ
ภาคนี้นะคะเป็นภาคที่อากาศจะร้อนแห้งแล้งดังนั้น จะปลูกข้าวหรือทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะถ้าทำไร่ทำสวนก็ต้องไปปลูกพืชที่ทนแดดทนฝนอย่างเช่นข้าวโพดต้องทำไร่ใช่ไหมคะ แล้วก็ผู้คนส่วนใหญ่แล้ว ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยผู้คนส่วนใหญ่ก็จะ ทำไมคะ จะมีประเพณีหนึ่งที่ เป็นประเพณีของชาวภาคอีสานก็คือประเพณี
บุญบั้งไฟ
ทำบุญบั้งไฟก็คือการขอฝนให้ตกนะคะเพื่อจะได้ทำไร่ทำสวนได้แล้วก็ผู้คนที่อาศัยทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนนี้ในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ก็มีการโยกย้ายไปทำงานต่างถิ่นใช่ไหม
ขอฝน
ไปเป็นแรงงานไปรับจ้างตามโรงงานต่างๆเพราะว่า ภูมิประเทศไม่เหมาะสมกับการทำมาหากินจะปลูกข้าวก็ไม่ค่อยดี นะอาชีพต่างๆก็ไม่ค่อยดีดังนั้นก็มี คนหลายคนเลยที่เขา ไปรับจ้าง ต่างจังหวัดนะคะมาเข้ามากรุงเทพบ้างหรือต่างประเทศบ้างนะคะไปเป็นแรงงานนะคะอันนี้ก็คือชุมชนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ถ้าพวกเราชอบอากาศดีๆฝนตกชุกชอบอยู่กับทะเลชอบอยู่ทะเลชอบอยู่ทะเล
ภาคใต้
เราก็จะไปอยู่ที่ไหน
ภาคใต
ภาคใต้้ไปอยู่ที่ภาคใต้นะคะนี่คือภาคใต้นะคะก็มันมีประเพณีแข่งเรือกอและที่จังหวัดนราธิวาสภาคใต้นี่นะคะจะมีทะเลขนาบสองข้างเลย ฝนตกชุกตลอดปีดังนั้น อาชีพก็จะมีอาชีพหลายอาชีพที่เหมาะอย่างเช่น ทำสวนก็ได้ทำไร่ก็ได้ทำสวนก็ได้สวนยางเช่นสวนยางพาราก็ได้ทำนาก็ได้ประมงก็ได้ดังนั้น ทางภาคใต้จะประกอบอาชีพได้หลายอาชีพ เพราะว่ามีภูมิประเทศที่เหมาะสมนะคะอาชีพประมงก็ได้ใช่ไหมคะเพราะใกล้ทะเล อาชีพทางการเกษตรก็ได้นะคะ ทำนาเกลือได้ไหม ได้ทำสวนยางพาราได้ไหมได้เพราะดินค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เหมาะกับการปลูกปาล์มปลูกยางพารานะคะ อันนี้ถือว่า เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้คนในแต่ละ ท้องที่มีผู้คนไปอาศัยอยู่แตกต่างกันไปนะคะขึ้นอยู่กับสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศและก็ทรัพยากรธรรมชาติ นอกจากนี้แล้วนะคะ ทางภาคใต้เนี่ยยังมีทรัพยากรสำคัญอีกอย่างหนึ่งรู้ไหมอะไร มีแร่ที่สำคัญด้วยแร่อะไรคะ แร่ดีบุกนะมีเหมืองแร่ดีบุกมีทรัพยากรสำคัญดังนั้นอาชีพหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือทำเหมืองแร่ดีบุกเพราะมีทรัพยากรที่สำคัญนะคะอันนี้เป็นปัจจัยทางภูมิศาสตร์ทำให้ผู้คนไปอาศัยอยู่ปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือทางด้านสังคมก็คือทางด้านเทคโนโลยีอย่างที่อาทิตยาพรบอกที่ไหนมีเทคโนโลยีสูงมีความสะดวกสบายผู้คนก็จะไปอาศัยอยู่อย่างเช่นแถวกรุงเทพใช่ไหมแถวในเมืองนะคะ เหมือนกับบ้านเราอะ แถวบ้านชนบทไม่มีไฟฟ้าใช้ก็อยากจะมาอยู่แถวบริเวณที่มีไฟฟ้าใช้มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะตอนนี้ผู้คนก็ไปอยู่แถวในตัวเมืองที่มีความสะดวกสบายแล้วก็มีความปลอดภัยด้วยนะคะปลอดภัยจากโจรผู้ร้ายจังหวัด ปลอดภัยเดี๋ยวนี้ปลอดภัยจากน้ำท่วมด้วยใช่ไหมน้ำท่วมก็คือไม่ใช่สภาพทางสังคมและเป็นสภาพทางภูมิศาสตร์ ใช่ใช่ใช่หลังจากปีนี้ปีที่ผ่านมานะคะมีสภาพน้ำท่วมเยอะ ก็กรุงเทพก็ถือว่าเป็นสภาพทางภูมิศาสตร์ ที่จะต้องคิดแล้วว่า น้ำท่วมทุกบริเวณเลยบางคนที่มีเงินก็คิดแล้วว่าจะไปอยู่ที่ไหนดี ใช่หรือเปล่า นอกจากกรุงเทพแล้วเนี่ยโอ้ยบ้านปีนี้น้ำท่วมบ้านเรา6 เดือน แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนดีเราจะขายบ้านและไปอยู่ที่จังหวัดไหนดีที่น้ำไม่ท่วมต้องคิดต่อแล้วถ้ามีเงินนะถ้าไม่มีเงินก็ต้องอยู่ที่เดิมใช่ไหมคะก็อยู่กันไปก็แก้ไขกันไปนะคะค่ะอันนี้ก็คือปัจจัย ที่มีอิทธิพลต่อผู้คนในการตั้งถิ่นฐานในแต่ละท้องที่นะคะ มีสิ่งหนึ่งนะคะ มีความเหมือนกันและความแตกต่างกันทางวัฒนธรรมของชุมชนไม่ว่าจะมีทั้งวัฒนธรรมประเพณีของแต่ละชุมชนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ นักเรียนคิดว่า แต่ละภาคของประเทศไทยเนี่ยมีอะไรเหมือนกัน มีอะไรเหมือนกัน วัฒนธรรมประเพณีศาสนามีอะไรเหมือนกัน อาชีพเหมือนกันไหม อาชีพเหมือนกันไหม อาชีพเหมือนกันไหมเอาหนูตอบใส่หน้าที่ใส่หน้าที่ใส่หน้าเอามือถือ อาชีพเหมือนกันไหมแต่ละท้องที่
ไม่ครับ
ไม่เหมือนกันเพราะว่าอย่างเช่นทางภาคเหนือก็ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพอย่างหนึ่ง
ลุง
ทางภาคใต้ก็ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพอีกอย่างหนึ่งจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศใช่ไหมคะแล้วอะไรที่มีสภาพเหมือนกันคะ
ศาสนา
ศาสนา ส่วนใหญ่แล้วประเทศไทยทุกภูมิภาคส่วนใหญ่แล้วนับถือศาสนาอะไร
พุทธ
ศาสนาอะไรคะ
ศาพุทธ
ศาสนาพุทธจะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นคือศาสนาพุทธเหมือนกันและที่สำคัญมีความเชื่อคล้ายๆกันนั่นคือความเชื่อในเรื่องของผีสางเทวดา นะคะมีความเชื่อถึง ผีสางเทวดาอย่างเช่น เคารพในเรื่องของอย่างเช่นภาคเหนือมีความเชื่อในเรื่องของผีเลี้ยงปู่และย่าก็คือนับถือบรรพบุรุษนะคะ มีความเชื่ออย่างเช่นภาคใต้ ก็เชื่อในเรื่องของ ผีสางเทวดาก็คือแม่ยานางเรือ รู้จักแม่ยานางเรือไหม รู้จักเวลาชาวประมงจะออกเรือเขาต้อง ไหว้บวงสรวงแม่ยานางเรือก่อนเพื่อที่ความเป็นความปลอดภัยเพื่อความปลอดภัยและการทำมาหากินจะได้ ขึ้นนะคะก็คือจับปลาก็ได้เยอะใช่ไหมคะแล้วก็มีความปลอดภัยนะคะนับถือแม่ยานางเรือก็คือเป็นการนับถือผีสางเทวดาหรือ ทางภาคกลาง ทางภาคกลางก็ นับถืออะไรคะ แม่โพสพก็ในรวงข้าวเนี่ยจะมีอะไร คะ ในรวงข้าวจะมีเทพพยดาสิงสถิตอยู่คือเทพีข้าวนะคะ มีความเชื่อนะคะความเชื่อว่าในรวงข้าวเนี่ยมีเทพีข้าวอยู่แล้วก็ทำให้ข้าวเนี่ยออกดอกออกผลอุดมสมบูรณ์นับถือ พระแม่โพสพเรียกว่าแม่โพสพนะคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อ คล้ายๆเป็นความเชื่อแต่ละเรื่องในเรื่องของความเชื่อผีสางเทวดาเหมือนกันนะคะแล้วก็นับถือศาสนาพุทธคล้ายๆกันในแต่ละภาคนะคะ จะเห็นว่าการดำเนินชีวิตในแต่ละภาคเนี่ยนะคะ นับถือศาสนาคล้ายๆกันเหมือนกันจะมีความแตกต่างกันบ้างบางเรื่องมีความเหมือนกันบ้างในบางเรื่องในแต่ละภูมิภาคในแต่ละภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ใช่ไหมคะ สิ่งหนึ่งที่ต่างกันก็คือเรื่องของวัฒนธรรมเกี่ยวกับเรื่องของการกิน นะพูดถึงการกินแล้วนึกออกไหม นึกออกนะคะแล้ววัฒนธรรมเกี่ยวกับเรื่องภาษา นะคะในเรื่องของภาษา ต่างกันไหม ต่างกันนะคะภาษาแต่ละภาคจะต่างกัน อันนี้ไม่ต้องจดนะคะ ถ้าภาคเหนือก็จะพูดภาษาถิ่น ลงท้ายด้วย ลองพูดสิธนพัฒน์
คนบ้านอยู่ภาคเหนือ
ใครอยู่ภาคเหนือบ้าง พูดว่าอย่างไรครับ
เขาจะลงท้ายว่านะเจ้า
เอาเช่นลองพูดสิลองพูด
ผมไปเติมน้ำมันมาครับ
ลองพูดมาลองพูดมาสักประโยคหนึ่ง
1,000นะเจ้า
อะไรนะคะ
1,000นะเจ้า
เติ
นะเจ้า
มอะไรนะ เติมน้ำมันนะเจ้าแล้วทางภาคอีสานจะพูดว่าอะไรคะ ใครอยู่ทางภาคอีสานบ้างพูดว่าอย่างไรพูดว่าอย่างไร พูดว่าอย่างไร ลองพูดทางเสียงอีสานที่เอาเสียงภาคอีสานภาคอีสาน พูดว่าอะไรก็ได้ เธอทำอะไรเธอทำอะไร หนึ่งสองสาม
เจ้าเฮ็ดอิหยัง
เจ้าเฮ็ดอีหยังอันนี้เป็นภาษาทางภาคอีสานใช่ไหมคะ แล้วเขาจะตอบว่าอะไรเราเรียนหนังสือเรียนหนังสือ ตอบว่าเราเรียนหนังสือตอบเป็นภาษาทางภาคอีสาน ทำอะไรคะ ตัวเราคืออะไรค่อยหรือเปล่า
ข้อย
ค่อยว่าไงค่อยว่าไง
ข้อยเรียนหนังสือ
ค่อยเรียนหนังสือใครอยู่ภาคใต้ใครอยู่ภาคใต้มีไหม ภาคใต้มีไหม ใครอยู่ภาคใต้ใครพูดได้ใครพูดได้ หนูพูดได้ทิตยาพร พูดว่าฉันอยู่โรงเรียนบางไกลกังวล พูดว่าอย่างไรก็ได้ ร่อยจังหู้ก็คืออาหารนี้อร่อยมากใช่ไหมคะร่อยจังหู้นะคะอันนี้จะเห็นว่าแต่ละภาคจะมีภาษาที่ ต่างกันเป็นภาษาท้องถิ่นใช่ไหมคะ อันนี้พูดถึงเรื่องภาษาทีนี้เราพูดถึงเรื่อง วัฒนธรรมเกี่ยวกับการกินบ้าง เอาภาคไหนก่อนดีวัฒนธรรมการกิน เอาภาคเหนือก่อนภาคเหนือก่อน อ้าวนักเรียนเขียนตรงนี้เลย เขียนตรงนี้ก่อนอ้าวเขียน